สวัสดีค่ะ พบกับ Classic Channel กับร้าน Madam Classic ร้านขายสินค้าแฟชั่นแบรนด์เนมแท้ที่ปังที่สุดในจังหวัดปทุมธานีค่ะ สำหรับคลิปนี้พลอยจะมารีวิวกระเป๋ารุ่น Georgia Shoulder Bag Rainbow ใบนี้ค่ะ กระเป๋ารุ่น Georgia Shoulder Bag Rainbow ใบนี้ดีไซน์สวยหรูดูทันสมัย มาพร้อมกับฝาปิดกระเป๋าสีสันสดใสน่ารักค่ะ ตัว body กระเป๋าเป็นสีน้ำตาลอ่อนลายซี ตัดขอบด้วยสีแดงเลือดหมูค่ะ ฝากระเป๋าเป็นสีรุ้งสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านในกระเป๋าเป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงเข้ม มาพร้อมกับสาย crossbody สีเดียวกับขอบกระเป๋าและสายคล้องไหล่ค่ะ รุ่นนี้ขนาดกระเป๋าอยู่ที่ 10.5 นิ้วมาในราคา 5,990 บาท สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากชมสินค้าตัวจริง สามารถมาที่ร้านของเราได้นะคะ ร้านเปิดปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มตรง ร้านอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวกระเป๋ารุ่นนี้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากสั่งซื้อกระเป๋าใบนี้หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ทางช่องทาง LINE แอด Facebook นะคะ ที่ขึ้นให้ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม Channel ของเราและ Facebook Fanpage ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พลอยขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ในคลิปหน้าพลอยจะมารีวิวกระเป๋ารุ่นไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ